สายเปย์ฟังทางนี้ นึกอยากเติมเกมมือถือนึกถึง CGC Thailand เว็บบริการเติมเงินเกมมือถือจำหน่ายบัตร gift card ราคาที่ถูกที่สุดในประเทศไทย เติมง่ายเติมเองในราคาประหยัดติดต่อได้ทั้งเฟซไลน์ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Black Desert Mobile กับผม MRSilver นะครับ ใน part นี้เราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมและอัปเดต patch ว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้าง แน่นอนนะครับเปิดหน้าจอมาแบบนี้ สิ่งแรกที่อัปเดตเข้ามาเลยก็คือคลาสอาชีพใหม่กับ Dark Knight สำหรับคลาสอาชีพ Dark Knight จะใช้ Case Master โจมตีศัตรูอย่างรุนแรง แต่ก็แฝงไปด้วยลีลาการเคลื่อนไหวที่โดดเด่น การที่มีอาชีพ Dark Knight มาแบบนี้ไม่แน่อีกสัปดาห์หรือ 2 สัปดาห์นะครับเขาอาจจะเอาระบบปลุกพลังหรือ Awake เข้ามาให้เราเล่นแล้วนะฮะไวๆนี้ผมเชื่อว่าจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่ามันมีขึ้นแบบนี้เห็นไหมสำหรับ Dark Knight ถ้าสืบทอดแล้วนะครับ ความสามารถก็จะโหดและโดดเด่นขึ้น อาวุธหลักอ่ะจะใช้ Case Master อยู่แล้ว อาวุธรองอ่ะจะใช้เหมือน Berserker ก็คือประดับเงื่อน แต่ถ้าเราทำการ Awake หรือปลุกพลังเนี่ย จะเปลี่ยนรูปแบบการใช้อาวุธ เขาจะใช้เป็นดาบเวเดียน แล้วจะใช้อาวุธรองเป็นดาบเวท ก็งั้นเดี๋ยวเราลองดูสรีระของ Dark Knight กันหน่อยดีกว่านะครับว่ารูปทรงสัดส่วนของเขาเป็นยังไง เรียกได้ว่าดุเดือดดุดันกันเลยทีเดียว ขอเปลี่ยนชุดหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราซูมออกกันนิดนึง ปึ๊บ เปลี่ยนท่าด้วยนะครับ ท่าทาง จัดมา เห็นไหม ก็ดูดีนะ ดูดี ดูดี แต่ชุดที่เห็นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่ ต้องไปหาชุดแฟชั่นในเกมสวมใส่เอา ผมว่าชุดนั้นน่าจะดีกว่า อย่างเช่นชุดเนี้ย ชุดนี้โอเคนะ แต่ชุดที่ 3 ชุดที่ 4เนี่ยไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เลยนะครับสำหรับคนที่สร้างไว้นะครับ อันดับหนึ่งที่คนโหลดเยอะที่สุดก็จะเป็นทรงนี้เลยโหโหลดไปถึง 3,700 ผมว่านะ ที่เด่นๆน่าจะเป็นที่ทรงผม แต่ก็แล้วแต่คนชอบอีกทีนึงนะครับ แต่ผมเล่นเป็นตัวละครพื้นฐานแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนอีกทีนึงก็ไปลองดู ในการที่เขาอัปเดตอาชีพใหม่มาแบบนี้เขาอัปเดตระบบเพิ่มเติมมาให้เราด้วย นั่นก็คือการทำ quest ตัวละครแบบอัตโนมัติแบบนี้นั่นเอง แต่มันก็จะมีบาง quest นะครับที่หยุดไปเองเราอาจจะต้องกดรับ quest นะครับบางช่วงเนี่ยเดี๋ยวเราไม่ต้องกดอะไรเลยนะ เราปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ได้เลย ไม่ใช่แค่ตัวละคร Dark Knight เท่านั้นนะครับที่เราสามารถปล่อย auto ได้ทุกตัว ถ้าใครอยากเล่นหลายตัวละครหลายคลาสอาชีพเนี่ยกด auto quest ได้นะ อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งระบบที่สำคัญในการเล่นแล้วกันเนาะต่อเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลางั้นเดี๋ยวเราไปอัปเดตระบบอื่นๆเพิ่มเติมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมที่ถูกอัปเดตมากิจกรรมแรกนะฮะจะเป็นในส่วนของกิจกรรมบรรลุเลเวลของ Dark Knight ก็ให้เราเก็บเลเวลอาชีพใหม่ Dark Knight เนี่ยไปจนถึงเลเวล 50 ซึ่งมีระยะเวลาถึง 27 วันด้วยกันสำหรับวันที่ลงคลิปไปนะครับในส่วนของเลเวล 10 เนี่ยจะได้เหรียญทองโบราณ 300 แล้วก็หอยหินดำระดับกลาง 10 อัน ถ้าเป็นเลเวล 15 ก็จะได้พวกน้ำยาฟื้นฟูพละกำลังถึง 10 อันด้วยกันนะฮะได้เยอะอยู่นะส่วนเลเวล 20 ของหลักๆที่ดีน่าจะเป็นไม่มี <laughs> โอเคเลเวล30เลยแล้วกันเวล30ก็จะเป็นใบกวาดล้าง40ใบแผ่นหินโบราณ60อันแล้วก็เลเวล40อันนี้เรียกได้ว่าทีเด็ดหน่อยเพราะว่าเราจะได้กล่องอุปกรณ์ป้องกัน1ช่องเป็นระดับสีส้มนะเทวตำนานและที่สำคัญถ้าเราเก็บเลเวลไปจนถึงเลเวล50เราก็จะได้กุญแจเทวตำนานของซัคทูเอาไว้ลงกวาดล้างซัคทูได้นะครับ <laughs> เน่เน่เชยส่วนจะได้อะไรนั้นเดี๋ยวรอลุ้นกันดูแล้วกันนะครับมาต่อที่กิจกรรมที่2เลยดีกว่ากับกิจกรรมนี้กิจกรรมเรียงภาพปริศนา Dark Knight กิจกรรมนี้ก็เหมือนกิจกรรมก่อนหน้านู้นนะครับที่ให้เราเรียงรูปพิกเซล33เลี้ยงเสร็จก็รับของวันหนึ่งเราจะรับได้อยู่3กุญแจด้วยกันเสร็จทุกรอบเราจะได้พวกสะเก็ดต่างๆไม่ว่าจะเป็นสะเก็ดวัตถุโบราณสะเก็ดหินสะเก็ดหินแปรธาตุอะไรพวกนี้และถ้าเราเล่นไปครบ30ครั้งก็จะได้รับใบกวาดล้าง100ใบที่สำคัญจะอยู่ที่ใบประกันกิจกรรมเลยครับ10ใบด้วยกันนะ กิจกรรมที่2จะเป็นในส่วนของกิจกรรมค้อนแห่งโชคกลับมาอีกแล้วบอกเลยว่าตอกได้รับของดีส่วนจะมีของดีอะไรบ้างนั้น อันนี้ไม่แน่ใจแต่สัตว์3เนี่ยเรียกได้ว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะกล่องหินอัญมณีระดับเทวตำนานก็มีเหมือนกันและเราก็สามารถ refresh ได้ฟรีวันละ3ครั้งนะส่วนการตอกนะครับขอเรารับได้ทุกวันอยู่แล้ววันละ3อัน3อัน3อันหรือว่าเราจะใช้เพอร์ดำ30ในการรับมาก็ได้นะครับ อันนี้ได้อะไรเนี่ย กดไปปึ๊บกล่องหินอัญมณีระดับเทวตำนานเหมือนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าของดีมันคืออะไรนะครับเพื่อนๆรีเจออะไรดีๆก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะปึ๊บ โอ้มีเหรียญกาชาโบราณด้วยครับ 10,000 แล้วก็จะมีกิจกรรมรวมพลผองเพื่อนให้เราเอาโค้ดเชิญชวนไปให้เพื่อนโค้ดเชิญชวนจะอยู่ตรงนี้นะครับความสัมพันธ์เลือกมาที่ชื่อเสียงของนักผจญภัยแล้วก็เอารหัสชื่อเสียงของเราเนี่ยไปให้เพื่อนนะครับเมื่อเพื่อนของเราเอาไปใส่เรียบร้อยแล้วแล้วเขาเล่นไปจนถึงเลเวล50เราก็จะสามารถรับของขวัญตรงนี้ได้เหรียญทองโบราณ 10,000 อันหลักๆเลยก็คือขอให้ชวนอย่างน้อย3คนนะครับไปเก็บเลเวล <laughs> เพื่อน2คนที่เราเชิญบรรลุถึงเลเวล40ก็จะได้รับตรงนี้ครับกล่องหินดำระดับสูงสุดส่วนถ้าใครเชิญได้3คนและเลเวล20หมดทั้ง3คนก็จะได้รับกล่องผนึกดำและเราเนี่ยสามารถแนะนำได้สูงสุดอยู่ที่50คนด้วยกันอะไรจะขนาดนั้นและก็ต่อนะครับหลังจากที่เขาอัปเดตมาเขาได้แจก pearl เป็นพันเลยนะซึ่งผมรับไปก่อนหน้านี้200 pearl ด้วยนะครับเรียกได้ว่าใครที่ปั๊ม <laughs> แหมใครที่ปั๊ม ID ไว้นี่มียิ้มและยิ่งช่วงนี้มีกระแสปั๊ม pearl ด้วยและถ้าเขาปั๊มเข้า ID หลักสักหมื่นสองหมื่นแล้วเขาเอาไปขายเนี่ยบอกเลยว่าได้เงินโคตรง่ายนะครับเพราะว่า pearl เราสามารถขายได้ใช่ไหมกล่องนึงเนี่ยราคาจะอยู่28ล้านเลยทีเดียวคือถ้าเขาปั๊มมาเป็นหมื่น pearl ของแดงนี่น่าจะมีใส่กันทั้งเซิร์ฟอ่ะไม่ใช่ให้ไม่ให้แจกนะแต่แจกน่าจะทำกิจกรรมอะไรให้มันแบบว่ารวบรัดหน่อยหรือเลเวลตัวละครถึงสัก 40-50 ก็แจก 1,000 pearl ก็ได้รู้สึกว่านี้เลเวลเท่าไหร่ก็สามารถรับได้ขอแค่มี ID อยู่แล้วคนเขาก็เลยไปผลิตกล่อง pearl กันเต็มเลย เรียกได้ว่า ก็ตามนั้น <laughs> ประเด็นเลยก็คือน้อยใจนะครับ เราอุตส่าห์ฟาร์มบอสลงกวาดล้างนู่นนี่นั่นเจอพวกปั๊มโพไปแป๊บเดียวมีเงิน 4-5 พัน M เกินต่อนะระบบที่อัปเดตเข้ามาใหม่อีกนะครับจะเป็นในส่วนของระบบหินแปรธาตุตอนนี้เราสามารถกด auto ได้แล้วนี่เป็นการผลิต auto แบบนี้ได้เลย อัตโนมัติฮะ ปั๊บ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 เราไม่ต้องเสียเวลากดเองทีละอันทีละอันให้เขาผลิต auto ประหยัดเวลาเราไปได้เยอะเลยนะครับต่อที่ระบบต่อมาอีกตอนนี้เขาเพิ่มในส่วนของหอคอยฝึกฝนเข้ามาแล้วด้วยเหมือนกันตัวละครนั้นผมลงหอคอยอยู่จะกดไม่ได้นะครับสลับมาอีกหนึ่งตัวโอเคกดเข้าที่หอคอยฝึกฝนเลยหอคอยฝึกฝนที่เข้ามาณตอนนี้จะมีอยู่16ชั้นด้วยกันการที่เราจะร่วมเล่นหอคอยได้นั้นตัวละครของเราต้องมีเลเวล45 ขึ้นไปนะฮะอันนี้คือของรางวัลที่เราสู้เสร็จซึ่งถ้าในอนาคตเนี่ยเราจะลงได้ถึง5ตัวแต่ณปัจจุบันจะลงได้แค่1ตัวละครเท่านั้น45ปุ๊บก็เอามาลงได้เลยแต่ก็ควรที่เราต้องใส่อุปกรณ์สวมใส่ให้ดีถ้าเราพลังน้อยเกินไปเนี่ยมันจะขึ้นว่ายากยากยากแต่ถ้าเราใส่ตัวละครที่มีพลังเยอะขึ้นเราก็จะสามารถดูได้เลยว่าเรามีโอกาสผ่านถึงชั้นไหนอย่างเช่นผมใส่56เข้าไปด้วยนะครับอีกหนึ่งตัวเห็นไหมขึ้นง่ายไปจนถึงขั้น8เลยฉะนั้นก็ควรที่จะต้องใส่ของทุกตัวละครนะครับบวกทั้งควรที่จะต้องเล่นคนละอาชีพถ้าใส่อาชีพเดียวกันเนี่ยเขาก็จะไม่บวกพลังให้นะฮะแต่ถ้าเป็นระดับสืบทอดแล้วอีกตัวหนึ่งยังไม่สืบทอดอันนั้นก็จะบวกพลังให้เหมือนกันบวกพิเศษให้ตัวละ200เนี่ยเขาเขียนบอกอยู่บวกพลังต่อสู้เพิ่มเติมตามอาชีพสำหรับหอคอยฝึกฝนเนี่ยจะลงได้1วัน1ครั้งผมแนะนำนะถ้าเพื่อนๆเล่น Dark Knight ไปเก็บเลเวล Dark Knight ให้ถึงเลเวล45ก่อนแล้วก็มาลงกิจกรรมหอคอยแบบนี้ก็ได้โดยรวมแล้วเราจะได้ EP เยอะมากอย่างตะกี้เห็นไหมก็จะได้ไป4ล้านถ้าเราผ่านไปสูงนะคือถ้าเรามีตัวหลักที่มีพลังสูงอยู่แล้วแล้วเราไปหาอุปกรณ์สวมใส่ให้ตัวละครรองด้วยมันก็จะเก็บเลเวลได้ง่ายมากขึ้นการที่เราจะทำ quest หรือกิจกรรมเก็บเลเวล Dark Knight ให้ถึงเลเวล50เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยเดี๋ยวนี้สบายเยอะมากขึ้นกว่าเดิมมีทั้ง auto quest มีทั้งระบบ quest ตรงนี้ด้วยแล้วก็ในการที่เราลงหออยู่เนี่ยเราจะไม่สามารถเข้าตัวละครได้นะครับมันเข้าได้แหละแต่การฝึกฝนหอจะหยุดชะงักเราต้องรอเวลาประมาณ1ชั่วโมงนะครับถึงจะลงหอเสร็จหรือว่าเราจะกดเอาด้วย100 pearl ก็ได้เหมือนกันนะครับเห็นไหม4ล้านปุ๊บได้มาแล้วและที่สำคัญนะครับหลังจากที่เราสืบทอดไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมตอนนี้เขาปรับฝึกทักษะเนี่ยเป็นเลเวลรวมเรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้จะเป็นเลเวลแยกเฉพาะตัวคือถ้าตัวละครไหนอัพไปก็จะเป็นของตัวละครนั้นแต่ตอนนี้ไม่ใช่นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อดีทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นได้หลากหลายตัวละครดีกว่าจะไปเล่นตัวละครเดิมๆซ้ำๆซากๆซ้ำๆจำเจแล้วกัน soft ๆหน่อยส่วน patch note เนี่ยเขาปรับ nerf Hunter ด้วยก็จะเป็น skill ที่ลดความไวในการเคลื่อนที่ของศัตรูลดลงจากเดิม skill เลเวล1เนี่ยจะลด 10% ก็จะเหลือแค่ 5 จากเลเวล2ลด 13 ก็จะเหลือ 7 นะครับจนไปถึงเลเวล5สูงสุดที่เขาลดก็ 25 ใช่ไหมก็จะเหลือแค่ 15 แล้วก็มีปรับรายละเอียดการแสดงผลของไททันนะครับมีปรับเลเวลไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชันในการโจมตี เอฟเฟกต์ skill ความแม่นในการใช้งาน skill อื่นๆอะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะฮะเลเวนจะปรับเยอะหน่อย ส่วนลิงก์รายละเอียดเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปดูเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้ล่าง description เลย เรียกได้ว่าก็จะเพิ่มความน่าสนใจให้เรามากขึ้นอย่างมาก และนั่นก็คือกิจกรรมและระบบที่อัปเดตเข้ามา ต้องบอกเลยว่าระบบที่อัปเดตเนี่ยยังไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวพอหลังจากนี้ไปสักอาทิตย์ 2 อาทิตย์เดี๋ยวเขาดูจะมีระบบที่มากกว่าเดิมเข้ามาอีก เดี๋ยวเรารอดูแล้วกันนะครับว่าจะมีระบบอะไรบ้าง งั้นต่อมาเรามาดูร้านค้า Pearl กันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับสายเติมว่าเขามีอะไรมาขายในร้านค้า Pearl บ้าง เมื่อเข้ามาถึงก็เจอเลยฮะ ฉลองการอัปเดต Dark Knight บรรลุเลเวลของ Dark Knight กล่อง Dark Knight โดยรวมมีด้วยนะ เริ่มกันที่สินค้าแนะนำกล่องแรกจะเป็นแพ็กเกจเครื่องประดับระดับเทวตำนานกล่องต่อมากล่อง Dark Knight โดยรวมกล่องนี้จะมีสัตว์เลี้ยงรุ่นที่ 4 1 อันกล่องชุดประจำอาชีพ 1 อัน กล่องอาวุธประจำอาชีพ 1 อัน หินดำอาวุธระดับสูงสุด 30 อัน แล้วก็โอ้โหเรียกได้ว่ามีโคตรเยอะเลยนะครับหลายอย่าง ซึ่งขายในราคา 2,000 pearl ต่อมาจะเป็นกล่องใบแลกเปลี่ยนขนาดใหญ่ ซึ่งในนี้จะมีใบแลกเปลี่ยนสักคทู 1,000 อันด้วยกัน 300 pearl อย่างที่ 4 แพ็กเกจเสริมประสิทธิภาพ ในนี้จะมีหินดำอาวุธระดับสูงสุด 200 อัน หินดำเกราะระดับสูงสุด 400 อัน 1,200 pearl นะครับ และอย่างสุดท้ายแพ็กเกจตำราพรีเมียม ในนี้จะมีกองตำราสืบทอดพลัง 1 อัน แล้วก็ตำราเพิ่มพลังโจมตี 20 อัน เพิ่มพลังป้องกัน 20 อัน เพิ่ม SP 20 อัน และกล่องตำราระดับสูงอีก 30 อันด้วยกัน ในราคา 500 pearl ซื้อได้ 3 ครั้งนะครับ นั่นก็คือสินค้าแนะนำต่อมาประโยชน์สูงสุด อันแรกปล่อยผ่านนะครับเพราะพูดไปแล้วในสินค้าแนะนำอันที่2เนี่ยจะเป็นกล่องป้องกันระดับตำนานเป็นกล่องสีทองอ่ะ มันเป็นเซตที่เราไม่เคยเห็น และก็จะมีแพ็กเกจเครื่องประดับนะครับระดับตำนาน ในนี้ก็จะบรรจุไปด้วยกล่องเครื่องประดับระดับตำนานแหวนและกำไลกล่องต่อมาแพ็กเกจเครื่องประดับระดับตำนาน 2 ในนี้ก็จะบรรจุด้วยต่างหูและเข็มขัด ส่วนกล่องที่3นะครับ ก็จะบรรจุไปด้วยสร้อยนั่นเอง แล้วหัวข้อต่อมาฮะบรรลุเลเวล ในการที่เราบรรลุเลเวล Dark Knight เนี่ยก็จะสามารถรับ pearl ได้เท่าตัว ตอนที่ 2 แพ็กเกจบรรลุเลเวล เมื่อเราเก็บเลเวลของตัวละครถึง 60 ก็จะได้รับเหรียญทองโบราณโดยรวมแล้วจะได้ 57,000 เหรียญ หัวข้อถัดมาร้านค้าแพ็กเกจ อันนี้พูดไปแล้วเนาะอ่ะข้ามเลยละกัน สินค้าต่อเนื่อง มีสินค้าใหม่เข้ามานะครับ จะเป็นนี่เซตเทวตำนานในนี้จะมีหินอัญมณีระดับเทวตำนาน 5 อัน กล่องหินอัญมณีระดับเทวตำนานอีก 5 อันด้วยกัน ครั้งแรกจะเป็น pearl ครั้งต่อๆไปเดี๋ยวค่อยดูก็เป็น pearl ขาว เหมือนเดิมฮะชอบดักพวกนี้ ส่วนร้านค้า pearl นะครับเขาเพิ่ม pearl ตรงนี้มาด้วยบวกโบนัสอีก 10%มีบวกโบนัส 5% 7%แล้วแต่ราคานั้นๆ และที่สำคัญขาดไม่ได้เลย จะเป็นในส่วนของร้านค้าตกแต่ง เพราะว่ามีอาชีพ Dark Knight มา แน่นอนชุดใหม่ที่เข้ามาก็จะเป็นชุดของ Dark Knight นั่นเอง อันนี้เป็นชุดมีปีก ชุดโซล่า ชุดประจำอาชีพ Dark Knight อันนี้ถอดปีกก็โอเคอยู่เหมือนกัน ส่วนอาวุธล่ะ มีตาชั่งติดหลังด้วย อาวุธโซล่านะครับแบบนี้ผมว่าอาวุธประจำอาชีพโอเคกว่าเยอะเลยนะครับ และนอกจากนี้ก็ยังมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เพิ่มเติมเข้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับกับนักเวท และนี่ก็คือการอัปเดตใน part นี้ของเกม Black Desert Mobile ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเขามีกิจกรรมอะไรเข้ามาบ้าง ลองไปดูกันแล้วกันนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ดีกว่า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้า ขอตัวลาไปก่อนเก็บเลเวลตัวรองก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย